The East Street Market ได้มีกระเจี๊ยบด้วย มีปู มีหมึกด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไป East Street Market นะคะ แล้วก็ทางเดินไปเนี่ย ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที โดยผ่านสวนสาธารณะนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ จะมีที่เช่าจักรยานนะคะ เป็นจุดๆเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ Pub Street จักรยานเหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดมีบัตรเครดิตที่เอ่อที่นี่ที่เขายอมรับอะเนาะ ก็จะใช้งานได้ โดยที่จะต้องเข้าไปจุดจอดอย่างเงี้ย ทุกๆ สามสิบ นาที ตรงไหนก็ได้รอบลอนดอนนะคะ เห็นดอกทิวลิปไหม งามงามนี่คือ Walworth Garden นะคะ ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะไปหมด Dog exercise area. ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ The East Street Market ใกล้กับ Walworth Street นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับถนนตลาดคนเดินอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ได้รถเข้านะ จะแบบว่ามีขายผักผลไม้เต็มไปหมดเลย ลองดูนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรมั่ง มีกระเจี๊ยบด้วย อันนี้เหมือนแตงกวาหรือเป็นแตงอะไรไม่รู้ ผลไม้ยังไม่เจอนะคะ มีแต่พืชผักก่อน ผลไม้อยู่นั่นเอง กล้วย คือราคาถูกกว่าที่เทสโก้มากนะคะ ซาลาดี้ค่ะ องุ่น ร้านของใช้ของชำก็มีนะคะ ปูหรือเปล่า Is this a crab?
Yeah, crab.
Crab, yeah. It's so fresh, right? It's lobster.
Lobster, yeah.
อันนี้จะเป็นพวกอาหารแช่แข็งนะคะ มีกุ้งหมึก มีกุ้ง มีหลากหลายเลย กุ้งโลละเก้าปอนด์ อืม มีปู มีหมึกด้วย East Street Market.
และนี่คือเมนูซีฟู้ดมื้อเย็นที่ได้จากการเดินตลาดวันนี้นะคะ น่าทานไหม
Wow.
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ